เบิ่งต้นนี้ก็พอต้นนี้ โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ เก็บสวนหย่อมข้างทางพี่น้อง สวนหย่อม คักขนาด คักขนาด จับจับเลยมื้อนี้ ไปยามใดได้ยามนั้นพี่น้อง บ่เคยพลาด เห็ดหูหนูนี่ โอ้ย จะบ่เต็มกะต่าดอกมื้อนี้ แต่หากดอกงามขนาด เบิ่ง เอ้า โอ้ย เจอแต่หนามปักมือได้หลายแผลแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ หนามอัน จิสติ๊กแบร์ โอ้ เต็มมือดีเว้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกอ่อนๆ กำลังงามเลยนี่ ใช่มันคักมันแน่ สวยงามขนาด มีแต่ดอกใหญ่ๆ มึงดูพุ่นน่ะ เบิ่งเอาเด้อ มีแต่เห็ดหูหนู นี่ งามคักงามแน่ โอ้ย โทษ เบิ่งนี่ ขอนล้ม ส่ำใด อุ้ย จะเป็นคัก มึงยกขอนขึ้นกัน ยกขึ้น โอ้ย พุ่น เบิ่งเอา พุ่น ใต้ขอน โอ้ย เป็นตาแบกเมือบ้านเด้ ขอนนี่ พุ่น <laughs> พุ่น หัวเราะ โอ้ย พุ่นน่ะ เปิดโถ หูหนู หูหยังมันหลายแต่ อยู่ใกล้บ้านคน <laughs> บ่ มันอยู่บ่ไกลปานใดดอก มายามใดก็เจอแต่แจ็คพอตพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ มึงดูพุ่น เบิ่งเอา โอ้ย นี่แหละ เห็ดหูหนูอันต่างประเทศ เบิ่งดอกมันสิหนานี่ นี่ มันบ่บางคือของประเทศไทยเนาะ มันสิหนาตึกเลยนี่ หนา กินก็แซ่บ หลายคักหลายแน่ ป๊าด ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอแจ็คพอต <laughs> อะไรหนีบเกิดโดนจนเปื่อย เอ้า เบิ่ง เฮ้ย เบิ่งนี่ อุ้ย จะแม่นคัก ฮะ เบิ่งดู มื้อวานตกต้นไม้ <laughs> บ่กล้าเว้า โทรหาหลาน ย้านหลานด่า <laughs> โอ้ย โอ้ย เบิ่งนี่ โอ้ย จะแม่นคัก ป๊าด ออกคักออกแน่ ปีนี้เห็ดหูหนูออกหลายคัก อากาศมันชื้น ฝนชุ่มฉ่ำดีปีนี้เนาะ เกิดว่าซั่น โอ้ย แม่นอยู่ อากาศมันชื้น โอ้ พุ่น เก็บ เบิ่ง โอ้ย มีแต่ดอกบักใหญ่ๆ มื้อวานก็ได้แต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ พุ่นน่ะ ดอกเท่าฝ่ามือพุ่นน่ะ ป๊าด ป่านี่หลายคักหลายแน่อีหลี พี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่ง โอ้ ดอกน้อยๆ นี่ กำลังตุ่มๆ ออกเต็มอยู่ โอ้ น่ะ เต็มกระต่ายอีกแล้ววันนี้ อุ้ย เบิ่งดอก เท่าฝ่ามืออีหลีเลยนะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เพี้ย สองดอกแฮงแต่คัก บักเป้งเลยเนี่ย มึงดู ใหญ่คัก โอ้ ดอกนี่ดอกเดียวนี่หว่านี่ ป๊าดโธ่ เห็ดหูหนูเด้อ มันหลายเนาะ ต้องฟ้าวเก็บ มันค่ำ บ่าย 3 โมง บ่าย 2 โมงก็เริ่มมืดแล้ว 2 โมงกว่า บ่ทันถึง 3 โมงจ่อย นี่ อุ้ย ปานคนเก็บมาไว้เอาโลด จับค้อนนี่ใต้นี่ ฟ้าวเก็บพี่น้อง เห็ดมันหลาย ใช้เวลามืด ถ้าแห้งดินเดี๋ยวดินก็คุออกหมดเนาะเพราะขอนนี่มันหล่มใส่ไม้ นะ โอ้ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง เบิ่งกันเด้อพี่น้องจะค่อยถ่ายเบิ่งค่อยเก็บพุ่นน่ะ พุ่น มีแต่ดอกใหญ่ๆพุ่นมีแต่เห็ดหูหนู พุ่น เห็ดเกิดแบบธรรมชาติเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่น งามคัก ป๊าดโถ่ๆ พุ่นอยู่ใต้ เก็บเก็บ ฟ้าวเก็บ ป่านี่เห็ดยอมรับว่าเห็ดหลายอีหลีรอบที่แล้วก็ได้สองกระตาพุ่น เพิ่นกำลังออกกำลังอ่อน ไว้ให้แก่กว่านี้มันสิบ่แซ่บอู้ยจุดฟังพุ่น เอามืองมเอา ยอมรับว่าหลายคัก ถ้าเด็กน้อยมาเห็นเนาะเด็กน้อยฝรั่งมันก็เก็บถูก ป๊าดดอกนี่แหม เบิ่งเด้อพุ่นเบิ่งดอกนี่ <laughs> ปีนี้เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ พุ่นน่ะ อู้ คักขนาด พุ่นน่ะ เบิ่งดอกนี่ใหญ่กว่าหมู่เป็นนางเอกเลยพี่น้อง เบิ่งเด้อพุ่น อู้ คัก จะคึกเลย เกิดคักเกิดแน่ ป๊าดสองดอกนี่เบิ่งดู ใหญ่ล่างง่ายมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ เบิ่ง นี่สามดอก ป๊าดพี่น้องเอ้ย อันสูงๆก็มีแต่เอาบ่ได้ดอก เอาแต่ต่ำๆนี่ล่ะ เก็บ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  เห็ดหูหนูเด้อจ้ะ บอกอีก บอกหลายๆรอบ เดี๋ยวสิถามว่าเห็ดหยัง เห็ดหูหนูเกิดธรรมชาติ ดอกเพิ่นสิหนาตึ๊บเลยไหม นี่ ดอกหนาผัดกะหวานแซ่บ เอามือล้วงไปข้างหลัง หลายคัก แกงกะแซ่บ ผัดกะแซ่บ พี่น้องเอ้ย นี่ ปุ่น อันนี้น้อยกำลังขึ้นเต็มอยู่ปุ่น ปล่อยเพิ่นไว้เนาะ ป๊าดพี่น้อง เจออีกแล้ว ป๊าดทุนน่ะ ตอนนี้มันเป็นดงเห็ดหูหนูคักๆเลยนี่ อยู่ข้างบ้าน Mae Na นี่เองล่ะ อยู่ข้างบ้าน เก็บงามคักงามแน่ มึงดู อ่ะ เก็บไอ้ดอกน้อยๆ อีกประมาณเดือนหนึ่ง สิใหญ่อยู่ดอก เบิ่งดูพุ่นน่ะ เบิ่ง โอ้ย โอ้ หลายคักหลายแน่ มันซ่อนแท้ เอาไปตากแห้งเนาะ ตากแห้งสิแซ่บกว่าอันสด บางคนเพิ่นก็มักสดเนาะ แต่ Mae Na มักตากแห้ง ให้น้ำมันออกไหม เห็ดอันนี่มันสิดอกหนา มันบ่คือเห็ดหูหนูอยู่เมืองไทยเด้ เห็ดอยู่เดนมาร์กนี่มันเป็นเห็ดเกิดธรรมชาติ มันสิดอกสิหนาตึกเลย เบิ่ง อุ้ย ลืมได้จังใดล่ะนี่ <laughs> ย่างข้ามได้จังใด พุ้นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ เมื่อวานตกต้นไม้ <laughs> บ่ได้ถ่ายรูป <laughs> ปีนเอาไป ปีนขึ้นเอาเห็ดหูหนู เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ดอกน้อยๆ เหลือไว้ นี่ ป๊าด โอ้ มันเกิดซุ่มหลายจนบางดอกมันก็เปื่อยเนาะ เห็นบ่ โอ้ เฮ้ย เก็บไปสะออนไป จะแม่นเนาะ หลายคักหลายแน่ เบิ่ง ลูกเบิ่งอยู่ใต้นี่บ่ ป๊าดโธ่ มันหยังนะ อดโปดเอ็ดเปดอยู่พุ้น อุ้ย จะแม่นคัก มันหลายแท้พี่น้อง ป๊าด หลายจังอันซ้อนหัวน้อย น้อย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  กระทิงน้องน้อย จับกุมจับก้อนกัน พุ้น พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย อู้ เบิ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ ตาย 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 โอ้ เครื่องดอกมันอยู่เลิกนะ เกาะกันเป็นปุ่มเลยล่ะ ต้องจกเอา จกเอามาเป็น โอ้ย ปันเห็ด อันนี้เอาโลด เห็ดมันเกาะกันนะ <laughs> พุ้นน่ะ เป็นงวนมาเลย เก็บม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย เก็บม่วน แต่เวลาไล่ค่ำโพด เป็นปุ่ม เป็นปุ่มอยู่ เหลือดอกน้อยๆ มันหน่อย นี่คือผลงานจ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดหูหนูเนาะ ได้เกือบเต็มกะต่าพุ้นละ กะต่านี่ เบิ่งกะต่าก่อน นี่ กะต่ามาจากเมืองไทยเนาะ พุ้น คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในเด้อจ้า สิได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ